สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูน้อย orchid by เจสสิก้านะจ๊ะ แต่ว่า <laughs> ไม่ต้องตกใจว่าทำไมทำเสียงนุ่มนิ่ม ก็อยากทำเฉยๆนี่แหละค่ะ <laughs> เรามาดูต้นกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ ต้นเขาก็เป็นใบแหลมๆเล็กๆเรียวๆนะ เนี่ยดูสิ แต่ยังไม่ให้ดูดอกหรอก เดี๋ยวจะเห็นกันว่ามันคือยังไง ไม่ให้ดู ให้ดูต้นก่อน <laughs> นี่ต้นเขาก็จะเล็กๆเรียวๆนะจ๊ะแหลมๆใบแหลมๆปรับกล้องก่อนเดี๋ยวแอบเห็นดอกก่อนไม่อยากให้เห็นดอก นี่อุ้ยเห็นดอกโตแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ดอกบานแล้วอย่าเพิ่งไปดูเลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย โอ้แล้วหลายคนก็จะถามว่าทำไมชอบบอกว่าเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย ซึ่งต้องบอกก่อนไว้ตรงนี้ว่า กล้วยไม้ที่นำมาขายส่วนมากจะเลี้ยงง่าย เพราะว่าถ้าเลี้ยงยากคนขายก็เลี้ยงไม่รอด เพราะฉะนั้นก็ต้องเลี้ยงอันที่ง่ายๆ แล้วก็ขายอันที่ง่าย ๆ เข้าใจใช่ไหม แต่ถ้าว่าต้นไหนที่เลี้ยงยากจริงเราก็จะบอกว่ามันเลี้ยงยาก บางต้นนี้จะบอกเลยนะว่าไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ อ่ะเราเข้าเรื่องกันดีกว่า ตัวนี้เป็นลูกผสมของ Encyclia Phoenicea เข้ากับ Brassavola Little Star นะจ๊ะ ทรงต้นลำเขาเรียกว่าลำเขาเรียกว่าทรงใบแหลมๆเรียวนี่น่าจะได้พวก Little Star แต่ว่าเป็นหัวเนี่ยเป็นหัวเล็กๆเนี่ยจะได้พวก Encyclia ทีนี้เรามาดูดอกกันดีกว่าอยากจะบอกว่าดอกมันสวยมากแล้วก็ชอบทรงดอกมันเพราะว่ามันเรียงกันดอกออกซ้ายขวาแล้วก็เรียงกันเป็นระเบียบดีนะเดี๋ยวเราเลื่อนขึ้นข้างบนดีกว่านี่ไง ดอกมันอยู่ตรงนี้ นี่ดอกมันกล้วยไม้ตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Encyvola อะไรวะ ชื่อมันเรียกยาก Encyvola jairak treasure Red ประมาณนี้แหละ ผิดถูกยังไงก็ไปดูชื่อเอาหน้าคลิป บางทีชื่อมันยาว ชอบตรงแต้มปากเขามากเลยแต้มตรงกลางเนี่ยเส้นตรงกลางไหมเส้นเขาสีชมพูสวยมาก ดูเห็นไหม สีชมพูตัดกับปากสีขาวแล้วก็กลีบสีออกน้ำตาลแดง น่ารัก แล้วดอกเขาอ่ะเขาเรียงกันสวยนะเรียงกันเป็นชั้นๆเห็นไหม ดูมุมกว้างหน่อย ทำไมดอกเขาน่ารัก ชอบปากมาก เนี่ย เลี้ยงง่ายออกดอกทั้งปีนะจ๊ะ นี่ ดูมุมข้างดูข้างดูสีปากดูสีปาก ปากสีชมพูแบบ กลีบสีชมพูแบบ สวยจริงแล้วตัดกับสีขาวอะน่ารักนะ ดูสิ นี่ สวยจริงๆโอเคเดี๋ยวไงคลิปหน้ามาเจอกันนะจ๊ะ
เลยไม่มีที่ตั้งละเซ่
วันนี้เยอะมากเลย
มีที่วางละสิ